เสน สินรินทร์ Station สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีในช่วงของวันศุกร์นะครับก็มีความสุขทุกท่านภารกิจด้วยความราบรื่นนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นบางช่วงบางตอนนะครับที่ทางป้าแตนได้ออกมาพูดนะซึ่งก็ถือว่าเป็นการเตือนสติในในการที่เข้าไปดูแลแม่แล้วก็มีการบอกแจ้งข่าวนะครับก็อาจจะ เห็นแม่นะครับต่อไปเนี่ยก็คงจะเห็นแม่อยู่ที่ นาลุงพลนะซึ่งตัวนี้เองนะครับว่าเป็นแม่ของใครเนี่ยอาจจะต้อง เจอกันในช่วงหน้านะก็ป้าก็บอกว่าครั้งก่อนเนี่ยก็คือ ก็เห็นว่านะ ซึ่งทางคุณยายเองเนี่ยก็ขอไปอยู่ด้วยนะก็เหมือนลักษณะของไม่ว่าจะเป็นไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆนะที่ทุ่งนาลุงพลนะ ก็เคยมาครั้งหนึ่งนะตอนนั้นที่อยู่ หมู่บ้านเดิมนะตอนที่อยู่สี่กอเนี่ยก็เคยมารำครั้งหนึ่งนะ ก็ทางป้าเองก็ได้บอกนะเมื่อก่อนก็ยัง ยังรู้สึกเกรงใจนะเพราะว่าถ้า ลูกหลานเนี่ยถ้าเขามีเงินก็คงได้ไปดูแลแม่นะแต่ก็เลยไม่ได้เอามาแต่ครั้งนี้นะครับซึ่ง คุณยายเองได้ขอเป็นครั้งที่สองนะครับแล้วก็มีการติดต่อมาเนี่ยก็คือในครั้งนี้นะครับทางป้าก็บอกว่าหากไม่ไปดูแลนะก็อย่ามาบ่นทีหลังนะก็เห็นว่ามีการลง TikTok นะ TikTok ในชุดนั้นนะว่าไปทำอะไรมีการ ลง TikTok กันเต้นอะไรต่างๆนะซึ่งเอาเงินไปทำตรงนั้นนะแต่ไม่ไปดูแลแม่ก็คือความรู้สึกนะที่ทางป้าเองก็ได้พูดถึงในประเด็นนี้นะครับจริงแล้วเนี่ยป้าก็เป็นคน ใจดีมีเมตตานะครับที่จะบอกว่าช่วยเหลือคืออยากช่วยเหลือคนที่โดนทอดทิ้งนะครับเห็นภาพแล้วนะก็เราก็มองเห็นภาพนะมองภาพความรู้สึกได้นะเราก็มีแม่คนเดียวนะคือมีแม่คนเดียวแล้วก็เห็นจากความรักความสงสารซึ่งในไลฟ์นี้บางช่วงบางตอนนะครับ แต่หลังจากที่ทางป้าแตนเนี่ยได้ มีการพูดไปแล้วนะครับก็คิดว่านะคงเห็น คงเห็นมีการพูดถึงนะก็อาจจะไปหาก็ได้นะเพราะว่าช่วง ช่วงมีครั้งหนึ่งนะก่อนหน้านั้นที่มีการ คุณยายเองเข้ามารำนะแต่หลังจากเห็นภาพในคลิปนะครับก็มีการเข้าไปหา ไปหาคุณยายนะครับเราก็ต้องดูนะ ตอนนี้ก็ต้องดูใน ส่วนนี้กันต่อไปนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรซึ่งนะป้าแตนก็ได้พูดสำหรับคลิปนี้นะก็ฝากเข้าไป ติดตามให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนสินค้าผลิตภัณฑ์ ที พี Skin ด้วยนะครับ
เห็นว่าอะไรนะ เออ TikTok ใครนะที่บอกว่าขวดเหล้าขวดเบียร์เต็มๆเนี่ยลบทิ้งไปแล้วเหรอ
ว้าย
ที่แบบดึงดึงฉลองฉลองกันอ่ะ
ว้ายเสื้อเหลืองเหรอ
ฮะ เฮ้ยลบทำไม
โอ้ยไม่ได้ลบ
ลบจริงหรือเปล่า
ยังรักเลยสามัคคีกันอยู่
ฮะ ตอนป้าไม่เห็นมีใครแนะนำเลยก็ตอนเนี้ยป้าเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรให้โอกาสคนก็แนะนำกันไป
อุ้ยคนนั้นนะคนคนที่ใส่เสื้อสีรุ้งอ่ะทำไมเต้นเก่งเก่ง
อืม กินข้าวไม่ลงเลยป้าครึ่งล้านนะ เออที่ก็ไม่ได้ขาย ตังก็ ใช้หมดแล้วนะ ห่อนเป็นห่อน เห็นว่าจ่ายทีละครึ่ง มีเงินไปซื้อที่แต่แม่พี่นะ ไปทำงานล้างขี้หมูใช้หนี้
เรื่องของเขา
ให้ลูกสะใภ้
เรื่องของเขา
เรื่องมันเศร้าเรื่องมันเศร้าเดี๋ยวจะบอกข่าวไว้ก่อนนิดนึง
เรื่องของเขา
นะ อ่าเจ้าแม่ซื้อที่นะเจ้าแม่ที่ซื้อที่เดี๋ยวแจ้งข่าวนิดนึง แจ้งข่าวนี้สงสัยจะต้องไปดูแลแม่แน่นอน แจ้งข่าวนิดนึงนะจ๊ะ สำหรับนะ อ่าลูกสะใภ้แล้วก็ลูกชายที่ทอดทิ้งแม่ให้ทำงานใช้หนี้ รับจ้างเลี้ยงหมูนะคะ อีกไม่นานนะ ถ้ายังไม่ไปดูแลแม่นะ ถ้ายังไม่ไปดูแลแม่ ตอนนี้แม่ติดต่อมาแล้วอยากจะมาอยู่นาลุงพล แจ้งแล้วนะ
นิทานเรื่องนี้ทำไมมีลุงพลอ่ะ
ถ้า
ฮะ
นะ
นิทานเรื่องนี้ทำไมมีลุงพล
นิทานเรื่องนี้ อ๋อลุลุงพลเป็นบุคคลที่หน้าตาคล้ายๆพ่อพระเอก
เอ้า
ลุงอย่างเป็นลุงอ่ะเออนั่นแหละนะ
อะไรวะ
อันนี้ แจ้งนะคะแจ้งไว้ก่อนนะคะ นิทานเรื่องต่อไปก็นิทานเย็นนี้สามทุ่มเนี่ยจะถึงหรือเปล่า เดี๋ยวจะไลฟ์นิทานเล่านิทานเรื่องเอ่อ ลูกสะใภ้ รังแก แม่ผัว
แก้วแก้ว
ดีไหม
แก้วแก้ว
สามทุ่มเนี่ยถ้ากลับถึงนาก่อนนะ
แก้วแก้ว
ลูกสะใภ้ รังแกแม่ผัวจริงหรือเปล่า
แก้วแก้วแก้ว
แจ้งไว้ก่อนนะ
จ้า
ถ้ายังไม่รีบไปดูแลแม่นะ เดี๋ยวจะเห็นแม่ มาเป็นแม่บ้านอยู่ที่จำปาดง นะจ๊ะนะจ๊ะ
อืม จ้า
ฮัลโหลนะฮัลโหลป้านะ ป้านะอา ข่อยบ่มีเงินใส่หนี้แล้ว ข่อยไปกู้เงินมาให้เขา
สันดอกว่า
แต่ว่าเขาบ่สนใจข่อย
สันดอกว่า
เขามีเงินแล้วเขาก็ไปซื้อที่
สันดอกว่า
ไปซื้อที่ อย่างเดียวเลย
เตี่ย
ข่อยก็เลยมาเลี้ยงหมูรับจ้างหาเงินไปใส่หนี้
จ้า
บอกไว้ก่อนนะถ้าไม่ไป นะ ให้ความช่วยเหลือแม่นะจ๊ะ
จ้ะ
เดี๋ยวเจอแม่ในคลิปลุงพลป้าแตนที่จำปาดงแล้วอย่ามาเสียใจทีหลังนะ
จ้ะ
นะครั้งก่อน
ไม่เคยเลยจ้ะ
เออเรียกผิดเรียกผิดเรียกผิดลูกพี่
ไม่เคยเลยน้องไม่เคยไม่เคยจะจอยลง
นะ ครั้งก่อนเนี่ยแกขอมาแล้วนะ
ออกขึ้นก็ได้อยู่ลุง
ฮะ
นะ
ออกซ้ายนี่ก็ได้
แต่ว่าป้าก็เกรงใจ
เหรอ
เกรงใจคิดว่า
ตรงมามาออกมองนี่ก็ได้อยู่ว่า
อ๋อเขามีตังอยู่เดี๋ยวเขาก็คงจะไปดูแลแม่เขาเอง
ฮะ เฮ็ดเหรอ
ก็เลยไม่เอามาครั้งก่อนนะ
นี่ตรงมามาเลี้ยวซ้ายครับ
เฮ็ดเหรอ
อันนี้ครั้งที่สองเนี่ยล่าสุดนะคะล่าสุด
มาเลี้ยวซ้ายออกนี่ก็ได้อยู่ว่าบ่ต้อง
เฮ็ดเหรอ
นะ
ก็
บ่มีหยัง
ก็ต้องการแวะมาปั๊มแล้วถ้าไงกันออกซ้ายเถอะ
บ่แม่นเมื่อกี้
ฮะเอาเข้าปั๊ม
จำปาเอามา
ล่าสุดติดต่อมาแล้วติดต่อมาแล้วนะ
อ้าว กันจะเข้าเลนนี่เนาะกันจะปาดออกไปเถอะ
ถ้าหากว่า
เดี๋ยวไฟแดงมามันก็เข้าได้คือกัน
ยังไม่ไปดูแลแม่
ครับ
เออถ้าเลยจุดนั้นก็มาเข้าตรงนี้เออ
อย่ามาบ่นทีหลังนะ อย่ามาบ่นทีหลัง เงินเนี่ยซื้อเหล้ากินเลี้ยงเพื่อนๆ โอ้โหถ่าย คลิปลง ติ๊กต็อก สนุกสนาน แม่กินข้าวจิ้มน้ำปลา บ้าไปแล้ว
รู้จังดีจังเลย เหมือนคนอยู่ในเรื่องราวเลยเอ้ย
อ่า บ้าไปแล้วบ้าไปแล้ว
ซอย
แต่ถ้าใจเย็นอยู่เนี่ย ถ้าเห็นภาพนั้นขึ้นมาก็ อย่าว่ากันนะ
เออ
ครับ
เพราะป้าเป็นคนที่
ถ่ายใบบุญเนาะสมใหม่
ชอบ ช่วยเหลือคนที่โดนทอดทิ้ง
คำคูณเนาะใบ
นะจ๊ะ
พกไปด้วยคำคูณ
เรียนหยังมานะลุง
แมนบอ
ข้างหน้ามั้ง
ฝากดึงหูลุงทีนึงน้ำตาลเปรี้ยวเดี๋ยวลุงจะไปเข้าห้องน้ำแล้วหาแล้วป้าจะไปยุ่งกับเขาทำไม ป้าก็สงสารเขาแหละนะตั้งแต่ครั้งก่อนนั่นแหละแต่ป้าก็เห็นว่า ต่อไปเขาคงจะกลับมาดูแลแม่เขาเองแหละ เพราะว่าแกแกนิสัยดีนะ เอ่อแกเป็นคนที่ ก็ทำเพื่อลูกคนหนึ่งอะ แต่เพียงแต่ว่าลูกมันนิสัยไม่ดี อืม ถ้าป้าเป็นคนอย่างนั้นนะสงสัยลุงก็คงเตะป้าปิ้วข้ามแม่น้ำข้ามทะเลไปแล้ว คือเอาตรงๆนะคนเห็นภาพไหมคะ กินเหล้ากินเบียร์ เลี้ยงเพื่อน เลี้ยงเพื่อนมีบ้านหลังดีๆมีอะไรที่ดีๆอยู่ มีเงินไปซื้อที่ตั้งเยอะตั้งแยะ ทำไมล่ะทำไมแม่คนเดียวดูแลไม่ได้ แกก็ผอมๆตัวเล็กๆเอง เป็นคนยิ้มดีด้วย อืมเป็นคนที่อารมณ์ดีแล้วก็ยิ้มดี แต่ด้วยความที่ ลูกสะใภ้เนี่ยไม่ชอบแม่ผัว ต่างๆนานา ทั้งๆที่ ที่ก็เป็นของแกที่ที่ปลูกยางอยู่กี่ต้นนะก็เป็นของแกแกก็เป็นคนหามาให้เป็นคนไปกู้ไปยืมมาให้จนนางมีที่มีทาง รถไถ แม่ก็เป็นคนไปกู้มาให้ มาเป็นรถทงรถไถ จะมีภายหลังหรือเปล่าป้า ก็คงจะเป็นสิทธิ์ของใครของมันนะนะใช่ไหมล่ะถ้าหากว่า เอาจริงๆนะถ้าหากว่า สมมติว่าแกมาอยู่กับป้าจริงๆนะ คือ ถ้าฝั่งลูกๆเขาจะพูดให้เนี่ย ก็ต้องดูก่อนว่า แกน่าสงสารขนาดไหนป้าถึงช่วย ใช่ไหม แกน่าสงสารขนาดไหนป้าถึงช่วย ถ้าแกไม่น่าสงสารถ้าแกไม่นิสัยดีป้าก็คงไม่ช่วย แต่ก็ คือรู้มาแหละ เห็นบอกว่าแกทำอะไรก่อนนะ อืมแล้วแกจะมา แต่ป้าก็แค่เล่าให้ฟัง กลัวทัวร์ลงป้าเอาจริงๆนะ เอฟ ซี ป้าถ้าสมมุติว่าแกมาจริงๆนะวันนั้นนะ ป้าเข้าใจว่า เอฟ ซี ของป้าเนี่ยเป็นแม่ๆทั้งนั้นเลย แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่แกได้รับก็คือความลำบากที่ลูกทิ้งไว้ให้เลย เพราะว่าอะไรเพราะแกอยู่คนเดียว ก็เหลือน้องชายน้องชายก็ อาศัยไม่ค่อยได้ แกตัวคนเดียว เชื่อว่า เอฟ ซี ทุกท่านเนี่ยให้ความช่วยเหลือได้ไม่แยกแยะว่าเขาเป็นแม่ฝั่งโน้นฝั่งฝั่งโน้นอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่ ความเป็นแม่ ให้อยากให้เขาละอายใจ แต่ป้าพูดไปในไลฟ์เนี้ยเชื่อว่านะคงคงจะไม่ไปหาคงจะกิ้งไปหาแล้วแหละ แกไม่ใช่คนไม่ดีนิสัยไม่ดีใช่ไหมไม่ดี แกเป็นคนที่ นิสัยดีแล้วก็ไม่ค่อยพูด ยิ้ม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  ขอร้องเถอะป้าอย่ายุ่งนะคะ นะบางอย่างก็ มันก็ต้องดูแหละ เอฟ ซี ป้า คนที่ลำบากเขายังช่วยเลย อันนี้ลูกเต้าเขาไม่สนใจ ป้าพูดครั้งก่อนเห็นไหมที่เราไปงานบุญงานบุญลำนะ แค่เห็นแม่อยู่ในคลิปลุงกับป้า เป็นไงคะอยู่บ้านไม่ติด ต้องรีบเข้าไปหาเข้าไปคุยแต่ก็ไปแค่ครั้งเดียว ไปก็แค่บอกว่าอย่าไปลำบ้านเขานะ เพราะว่ามันทำให้ลูกอาย เขาจะหาว่าลูกไม่ดูแลพ่อแม่ ว่าสั้นวะแล้วก็จบ ก็นึกว่าโอเคดูแลแม่ไปแล้ว แต่ท้ายที่สุดแล้วแม่ก็ต้องไปรับจ้างเลี้ยงหมู เพื่อหาเงินมาใช้หนี้ พี่ใหม่บอกเลขหกแปด ที่ป้าพูดตรงนี้นะ คนที่เป็นลูก หรือเป็นลูกสะใภ้ได้ฟังเนี่ย ก็ควรจะไปดูแลซะ ก่อนที่จะอับอาย เอฟ ซี ตัวเองไปมากกว่านี้ ถ้าเอาจริงๆถ้าแกมีคนดูแลเยอะๆหน่อยมีมีลูกสักสี่ห้าคนอยู่ดูแลเหมือนใครเหมือนกับ ไอ้ครอบครัวเนี่ยนะ ก็ว่ากันไปแต่เขามีแค่คนเดียว อืมมีแค่คนเดียว ลูกสะใภ้ใจดำชูโจถูกต้องค่ะ แม่ผัวมาบ้าน แม่ผัวก็นั่งล้างจานล้างอะไรให้งกอยู่ ลูกสะใภ้ก็ยังบ่นเหมือนเดิมว่า มาอยู่มากินลูกสะใภ้ก็เสียดายตังอะไรกันไป ไอ้ลูกชายก็ ไม่มีสมองคิด เมียว่าอะไรก็ตามนั้นไม่ได้มองดูเลยว่าแม่ตัวเองแท้ๆลำบาก ก็เวลากินเหล้ากินยาเต้นเฮฮาสนุกสนานมีกับแก้มดีๆเนี่ย ก็นึกถึงบ้างว่า แม่ตัวเองเนี่ยอยู่ยังไง
เสน สินรินทร์ สเตชั่น